ห้าสตางค์สองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาท สิบสตางค์สองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาท ยี่สิบห้าสตางค์สองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาท ห้าสิบสตางค์สองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาท ยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่เจ็ดรับซื้อเหรียญละสองร้อยบาท สตางค์รูเนื้อเงินแท้รับซื้อเหรียญละห้าสิบบาทหนึ่งบาทรัชกาลที่หกรับซื้อเหรียญละสี่ร้อยบาท สองสลึงรัชกาลที่หกรับซื้อเหรียญละสองร้อยบาท หนึ่งสลึงรัชกาลที่หกรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท ราคารับซื้อเหรียญรัชกาลที่หกหนึ่งสลึงแปดสิบบาทสองสลึงสองร้อยบาทหนึ่งบาทรับซื้อสี่ร้อยบาท ราคารับซื้อเหรียญรัชกาลที่ห้าหนึ่งเฟืองหนึ่งร้อยบาทหนึ่งสลึงสองร้อยบาท ตราแผ่นดินหนึ่งบาทสามร้อยบาทช้างพานสี่ร้อยบาทสภาพต้องสมบูรณ์ เหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่สี่รับซื้อที่สี่ร้อยบาทหนึ่งบาทช้างพานรัชกาลที่ห้ารับซื้อสี่ร้อยบาท เฟืองหนึ่งรัชกาลที่ห้ารับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยบาท หนึ่งสลึงรัชกาลที่ห้าไม่เจาะรูรับซื้อเหรียญละสองร้อยบาทราคารับซื้อเหรียญพศสองพันห้าร้อยห้าสตางค์หนึ่งบาทสิบสตางค์หนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์รับซื้อหนึ่งบาท ยี่สิบห้าสตางค์สองสี่เก้าสามรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทสิบสตางค์สองสี่เก้าสามรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ห้าสตางค์สองสี่เก้าสามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท ราคารับซื้อเหรียญสองสี่เก้าสามห้าสตางค์สิบห้าบาทสิบสตางค์ยี่สิบบาทยี่สิบห้าตังค์ยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์ยี่สิบบาทสิบบาทตังทอนสองห้าห้าสามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทสิบบาทพศสองห้าสี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทสิบบาทสตางค์ทอนสองห้าสามสี่รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทสิบบาทสตางค์ทอนสองห้าสี่สองรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทสิบบาทสตางค์ทอนสองห้าสี่หนึ่งรับซื้อเหรียญละหกสิบบาทสิบบาทสองห้าสามหนึ่งรับซื้อห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท หนึ่งบาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละสี่บาท หนึ่งบาทพศสองห้าศูนย์ห้าตราแผ่นดินรับซื้อเหรียญละสี่บาท ห้าบาทเรือหงส์ปีสองห้าสามหนึ่งรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทห้าบาทเรือหงส์ปีสองห้าสามศูนย์รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาท ห้าบาทเรือหงส์ปีสองห้าสามหนึ่งรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทห้าบาทเรือหงส์ปีสองห้าสามศูนย์รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทสตางค์รูทองแดงรับซื้อเหรียญละแปดบาท สิบบาทรัชดารับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยบาท หนึ่งสลึงรัชกาลที่หกรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท ห้าบาทครุฑเฉียงพศสองห้าสองสองรับซื้อเหรียญละสิบบาท ห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละสามสิบบาท ห้าบาทครุฑเฉียงพศสองห้าสองศูนย์รับซื้อเหรียญละสิบบาทห้าบาทครุฑตรงพศสองห้าสองห้ารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท สิบบาทครุฑรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ห้าบาทสองห้าสี่หกรับซื้อเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทสิบบาทสองห้าสามหนึ่งรับซื้อห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทราคารับซื้อเหรียญสองสี่เก้าสามห้าสตางค์สิบห้าบาทสิบสตางค์ยี่สิบบาทยี่สิบห้าตังค์ยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์ยี่สิบบาท